กฏแห่งกรรม เรื่อง สามทัพธรรม ตอนที่ 1 โดยหลวงปู่เทศเทศรังสี มนุษยชาติทั้งหลายที่เกิดมาในโลกนี้ ซึ่งมีขันธ์ห้าเป็นเครื่องอยู่อาศัย จะเว้นเสียซึ่งภัยธรรมชาติสามอย่างนี้ไม่ได้เลยโดยเด็ดขาด นั่นก็คือความแก่ความเจ็บและความตาย แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเราทั้งหลาย พระองค์เป็นวิสุทธิขันธ์ ละบาปละบุญแล้วก็ตาม ก็ยังถึงซึ่งปรินิพพานธาตุเป็นไปตามสังขารธรรม เช่นพวกเราท่านทั้งหลาย ตัวของข้าพเจ้าเองนี้ก็มีสภาพเป็นไปเช่นนั้นเหมือนกัน กล่าวก็คือเมื่อต้นพรรษานี้ ข้าพเจ้าได้ล้มป่วยลงด้วยโรคน้ำท่วมปอด แทบจะเอาชีวิตไม่รอด แต่ด้วยความเอื้อเฟื้อของญาติโยมและแพทย์ทั้งหลาย จึงรอดชีวิตมาได้ แต่จนบัดนี้ อาการก็ยังไม่เป็นปกติ แท้จริงการเจ็บป่วยนับว่าเป็นอันตรายแก่ชีวิต อันใครๆไม่พึงปรารถนาก็ตาม แต่มันก็เป็นพยาธิธรรม ผู้ปฏิบัติธรรมะและมุ่งในธรรมะเพื่อรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมะทั้งหลาย จะเว้นธรรมะสี่ประการนี้เสียไม่ได้เลย คือชาติธรรม ชราธรรม พยาธิธรรม และมรณธรรม หากไม่มีธรรมะสี่ประการนี้เป็นเครื่องดำเนินเสียแล้ว คนเราก็จะพาการประมาทเสียโดยมาก เป็นที่น่าเสียดายที่นักปฏิบัติธรรมะบางท่าน เมื่อธรรมะเหล่านั้นมาปรากฏให้รู้ให้เห็นแล้ว ท่านก็จะพอใจยอมหยิบยกเอาธรรมะเหล่านั้นขึ้นมาพิจารณา อ่านพระคัมภีร์ที่ตนปรารถนามานานแล้ว แต่กลับแสดงความรังเกียจไม่พอใจปล่อยพระธรรมอันจะนำสุขมาให้ผ่านพ้นไปอย่างน่าเสียดาย แล้วยังคงเหลือแต่กากที่เป็นอกุศลธรรมนำทุกข์ตรอมใจมาให้ทายเดียว และบางท่านได้อุบายความรู้ความฉลาดอันเกิดจากการปรารภอาพาธนั้น ด้วยความไม่ประมาทแล้วก็ตาม หลังจากหายอาพาธนั้นแล้ว เกิดความประมาทเสียด้วยคิดว่าเราไม่รู้เห็นธรรมะและเอาชนะกับเวทนาอย่างกล้ามาแล้ว แล้วก็ไม่ยักจะยกเอาเรื่องนั้นขึ้นมาปรารภอีก หรือจะยกขึ้นมาปรารภอีกก็ด้วยความประมาท ถือว่าตนเคยรู้กำหนดพิจารณาได้ความชัดมาแล้ว ดังนั้น ความประมาทอันนี้แหละทำให้นักปฏิบัติธรรมกรรมฐานเสื่อมจากข้อวัด ข้อปฏิบัติและศีลธรรมไปทีละน้อยทีละน้อย จนในที่สุดไม่มีอะไรเหลือไว้ในใจของตนเลย จะมีอยู่บ้างก็แต่ฟองน้ำลายในปากที่เล่าความฝันต่างๆในที่นั้นๆ ผู้ปฏิบัติทั้งหลายยากนักที่จะก้าวขึ้นมาถึงขั้นนี้ได้ เมื่อก้าวขึ้นมาได้แล้วเกิดความประมาทเสีย จึงเป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่ง ข้าพเจ้าผู้ได้เคยประสบเหตุการณ์ และเหตุการณ์แห่งความประมาทของผู้ปฏิบัติทำให้เสื่อมเสียจากธรรมะมามากแล้ว จึงได้เขียนเป็นหนังสือ เพื่อให้ท่านได้อ่านและฟังกันนี้เพื่อเป็นเครื่องเตือนสตินักปฏิบัติธรรมด้วยกัน ด้วยเจตนาอันหวังดีของข้าพเจ้าหากในเรื่องราวต่างๆเหล่านี้จะมีการบกพร่องหรือว่าเป็นการกระทบกระเทือนน้ำใจของท่านผู้ที่ได้ฟังได้อ่านทั้งหลายอยู่บ้าง ข้าพเจ้าขออภัยด้วย ก็ได้โปรดเลือกรับประทานแต่เนื้อหาแท้ๆที่หวานฉ่ำหอมมันเหมือนกับทุเรียนด้วยเถิดเปลือกของมันได้กรุณาทิ้งออกไปก็แล้วกัน ปัญญาเป็นที่ปรารถนาของคนโดยทั่วไป ปัญญาเป็นของประเสริฐดีเลิศทุกคนไม่เลือกหน้าขี้ข้าผู้ดีไพร่ตลอดถึงเศรษฐีมหาเศรษฐี ล้วนแล้วแต่ปรารถนาปัญญาด้วยกันทั้งสิ้น หากจะมีใครสักคนมาชมว่าเจ้าคนนี้มีปัญญาฉลาดช่างพูดคมคายนัก ผู้ถูกชมแม้แต่จะเป็นเด็กๆก็จะมีความชื่นใจขึ้นมาทันที ทั้งๆที่บางคนอาจจะไม่รู้คุณค่าลักษณะของปัญญาว่าเป็นเช่นไร แล้วจะเอาไปใช้ในทางไหน ปัญญานั้นมีอยู่ในตนหรือเปล่า ตรงกันข้ามถ้าหากว่าเขาติว่าเจ้าคนนี้โง่ไม่มีปัญญา หรือถ้าหากว่าเขาจะพูดเปรียบเปรยในทำนองที่ว่าตนเป็นคนโง่ ผู้ถูกเขาติอย่างนั้นก็จะเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ ก็จะแสดงกิริยาไม่พอใจขึ้นมาทันที ฉะนั้นปัญญาจึงเป็นที่ปรารถนาของคนโดยทั่วไป ปัญญาถึงแม้จะเป็นที่ปรารถนาของคนทั่วไปก็จริง แต่บางคนก็ยังไม่แสวงหาปัญญานั้น หรือแสวงหาแต่ไม่ถูกทาง ก็ยังมีอยู่มิใช่น้อยเหมือนกัน ปัญญาเป็นชื่อของความรู้ความฉลาดชนิดหนึ่ง แล้วก็เป็นของกลางๆมิใช่ของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ใครจะถือกรรมสิทธิ์ผูกขาดไม่ได้ ผู้ใดจะสร้างปัญญาให้เกิดมีขึ้นในตนแล้วจะต้องยึดหลักสี่ประการเหล่านี้เป็นเครื่องดำเนิน นั่นก็คือ ต้องหมั่นฟัง ฟังคำสอนที่ดีจากผู้ที่มีความรู้ดี มิฉะนั้นแล้วจะได้ทุวิชาทุปัญญาอันจะนำความเสียหายมาให้แก่ตัวตนเองและผู้อื่นด้วย ต่อไปคือคิดตรองตามความรู้ที่ได้ฟังมา และอื่นๆอีกอันจะเป็นประโยชน์ปราศจากโทษ ต่อไปคือหากตริตรองตามแล้วไม่เข้าใจมีความสงสัยอย่าเอาไปอมไว้รีบเข้าไปไต่ถามท่านผู้รู้ผู้ฉลาดให้สิ้นสงสัยทันที และประการสุดท้าย เมื่อเข้าใจเนื้อความท่องแท้แล้วจงจดจำนำเอาไปปฏิบัติตาม นี่แหละการสร้างปัญญาจะเกิดขึ้นได้ด้วยหลักสี่ประการนี้ เมื่อผู้ใดสร้างปัญญาให้เกิดขึ้นได้ในตนแล้วปฏิบัติได้ตามความรู้ความเข้าใจตามความสามารถของตน จึงจะเรียกว่านักปราชญ์โดยแท้จริง บัณฑิตก็ดีเป็นสามัญชื่อของผู้มีความรู้ความฉลาดสามารถประพฤติตนเป็นคนดีเด่นเป็นผู้นำอันบุคคลอื่นทำได้ยาก ชื่อทั้งสองนี้มักใช้เป็นโวหารสำนวนในคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาโดยมากมานานแล้ว และใช้เฉพาะบุคคลผู้ประพฤติตนดังกล่าวแล้ว ไม่มีการสอบให้คะแนนกัน สมัยนี้มีผู้นำเอาคำทั้งสองนี้มาใช้ลงในประกาศนียบัตรของผู้สำเร็จการศึกษาในวิชาแขนงต่างๆในสถาบันต่างๆแต่ผลที่ได้นั้นมันผิดกัน สมัยนี้ได้สำเร็จเพราะการศึกษาตามหลักสูตรในแขนงวิชานั้นๆในสมัยก่อนโน้นได้เป็นนักปราชญ์บัณฑิตเพราะการปรับตนให้เป็นคนดีกว่าเดิม บางท่านอาจไม่มีการศึกษาตามหลักสูตรอะไรเลย แต่ปรับตนให้เป็นคนดีขึ้นมาจนคนภายนอกหรือผู้รู้ทั้งหลายเห็นเป็นคนดีพร้อมกัน แล้วจึงให้สมัญญาอย่างนั้น คนเหล่านี้มีอยู่ณสถานที่ใดชุมชนใดย่อมทำให้สถานที่และชุมชนนั้นๆเยือกเย็นเจริญเป็นสุข ซึ่งผิดกับบัณฑิตในกระดาษ บางคนอาจจะยังไม่คิดจะปรับปรุงตัวของตัวให้เข้ากับคำว่าบัณฑิตในกระดาษเลยก็ได้ เพราะความหลงเห่อในบัณฑิตกระดาษของตน ช่อราษฎร์บังหลวงกินดินกินหินกินทรายกินเหล็กกินปูนกินป่านับร้อยร้อยพันพันไร่ โดยมากมักจะเป็นบัณฑิตในกระดาษกันทั้งนั้น นักเลงอันธพาลลักเล็กขโมยน้อยตีชิงวิ่งราวเหล่านี้ ถึงแม้เขาเหล่านั้นจะทำความเดือดร้อนก็ทำกับเฉพาะบุคคลส่วนน้อย ไม่เหมือนกับบัณฑิตในกระดาษซึ่งทำความเดือดร้อนไม่เลือกหน้านับแต่ขี้ข้าผู้ดีมีจนเดือดร้อนกันทั่วหน้าไปหมดกีดกันความเจริญก้าวหน้าของประเทศชาติอีกด้วย ก็เป็นพวกเหล่านี้เสียโดยมาก ท่านเคยคิดบ้างหรือเปล่าว่า ท่านเกิดมาในโลกใบนี้แล้ว เป็นอยู่ในขณะนี้นั้นเพื่อประโยชน์อันใดและประโยชน์อันนั้นท่านได้ทำให้แก่สังคมและตัวของท่านเองแล้วหรือเปล่า ถ้าหากท่านยังไม่เคยคิดแบบนี้ก็ขอให้รีบคิดและรีบทำเสีย อย่าได้ปล่อยเวลาให้หมดสิ้นไปโดยหาประโยชน์มิได้ เพราะเวลาเป็นของมีค่า หมดไปแล้วเอากลับคืนมาไม่ได้อีกแน่นอน อย่าอยู่โดยไม่คิดอะไรเสียเลย เหมือนต้นไม้ที่ตายยืนต้นไม่มีแก่นฉะนั้น ไม้ที่ตายยืนต้นไม่มีแก่นยังจะดีกว่าบุคคลผู้เกิดมาแล้ว ไม่รู้จักนึกคิดและทำประโยชน์อะไรให้แก่ตนและบุคคลอื่นเสียอีก เพราะไม้ตายยืนต้นนั้นอย่างน้อย ผู้คนและนกก็ยังพอได้อาศัยบ้าง ไม่เหมือนกับบุคคลจำพวกที่ได้กล่าวไปแล้ว นกจะเกาะก็ไม่ได้ คนจะใช้ก็ไม่ดี หรือหากจะคิดในสิ่งที่ไร้สาระ เหมือนไส้เดือนเกิดอยู่ในดิน นอนกินดินอยู่ข้างใต้ ขึ้นมาถ่ายมูลไว้ข้างบน เพราะกลัวดินจะหมดไป จากบทบรรยายโดยหลวงปู่เทศ เทศรังสี โปรดติดตามในตอนต่อไป ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ